สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้เรามากินข้าวเช้ากันนะคะ
นี่
ใช่ไหม flower ว้าว
วัน วัน
พี่เกดกินอะไรคะ มี flower เหรอคะ ใช้ส้อมไหม
วัน จ้า
ใช้ส้อมจิ้มไหม นี่อ่ะ ว้าว flower อร่อยไหมคะ
วัน
You like it? Get You like it?
ไหล
Right. Are you happy? Wow. Are you happy?
Happy.
Happy. ไม่ชอบเหรอคะ ไม่ชอบมันฝรั่งเหรอคะลูก อะไรคะ
ไหน
แมวน้อย
แมวแมว
แมวแมวอยากกินกับพี่เกดอ่ะ
แมว
ใช่ แมวแมวอยากกินด้วยอ่ะ พี่เกดมัมมัม
มัน
มัมมัมหมดยังคะ
มัน
หมดปากยังคะ
หมู
ไหนหมู
หมู
ไม่มีหมู มีแต่แฮม
แดง
ใช่แล้วแฮมหมู
หมู
ค่ะ แฮมหมู
หมู
มัมมัมไหมคะ
นำ ไว้
เมียวเมียวเมียว มัมมัมกันเหรอ ไหนจิ้มจิ้มดูซิใช้ส้อมจิ้มอันไหนได้มั่งเนี่ย
แม่
จ๋า
แม่
ใช้ส้อมจิ้มอันไหนได้มั่งคะ
จิ้ม
จิ้มจิ้มให้แม่ดูได้ไหม
ดู
ดู ใช่แล้วจิ้มจิ้มให้ดูหน่อยค่ะ
เอา
อันไหนนะน่ากินไปหมดเลยใช่ไหม ว้าวกินแฮม กินแฮมแฮมก็อร่อยนะ อ้ำอ้ำอ้าวไม่ถึงปากเลย ไม่คายสิคะลูก หนูคายทำไมคะ ไม่โยนค่ะ ไม่โยนอาหารนะคะ อ่ะ no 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 ถ้าไม่กินก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ พี่เกด พี่เกดจ๋า ถ้าไม่กินใส่ตรงนี้ค่ะ ไม่โยนนะคะ พี่เกดโนโนค่ะ ไม่โยนนะคะ เกดเกด ไหนนะแครอทใครน่ากินจังเลย โอ้โห แครอทใครเนี่ย เป็น flower เลยอ่ะ
Bravo.
ใช่แล้ว จับซ่อม
Bravo.
จับซ่อมลูก เดี๋ยวหลุด
Bravo.
ใช่แล้ว ลองชิมดูสิ flower อร่อยไหมนะ ชิม flower ไหมคะ อุ้ยหักเลย ชิมดูหน่อยค่ะ อร่อยเหรอคะ อะไรนะ แครอทเหรอลูก หมดยัง หมดยังคะ เอาวางไว้ แฮมเป็นเส้นๆเลย เหมือนอะไรนะ เหมือนหนวดปลาหมึกเปล่า ใช่ไหม เส้นๆเหมือนหนวดปลาหมึกไหมคะ ไข่อีกแล้ว ช่วงนี้พี่เกดก็จะกินยากนิดนึง ใช่ไหมลูก ห่วงเล่น โนโนค่ะ ไม่โยน อะไรคะ อร่อย อร่อยกินเยอะๆสิคะ อร่อยก็กินเยอะๆสิคะ ใช่แล้ว เนาะ เด็กกินยาก เลือกกิน ก็ต้องอย่างนี้แหละ เปลี่ยนการจัดจานใหม่ ให้ดึงดูดเขาอะไรเขา เขาก็จะสนใจกินมากขึ้น เนาะใช่ไหมคะ เสิร์ฟ 100%กินอยู่ 30ใช่ไหม ที่เหลือแม่ก็ทำใจใช่ไหมลูก ใช่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่กินเลยนะ ฝึกหยิบจับ ฝึกช่วยเหลือตัวเองไปด้วย เกตบ๊ายบาย เกตบ๊ายบาย เกตบ๊ายบาย
<gasps> Okay.
เกตเกต
Good morning.
เกตเกต เกตเกต see you กันลูก see you บ๊ายบาย